งานปี๋ใหม่เมืองนะครับหนองบัวพระเจ้าหลวงนะครับ ปีนี้นะครับเราได้คิดคอนเซปต์ขึ้นมา ว่า แอ่วงานปี๋ใหม่เมือง ลื่อเลื่องน้ำใจ๋แต่งตัวชุดไทยมาแอ่วหนองบัวพระเจ้าหลวงนะครับ คำว่าลื่อเลื่องน้ำใจ๋นะครับก็เนื่องจากเขาจะแสดงถึงความมีน้ำใจของพี่น้องประชาชนในตำบลเชียงดอยเฮาต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองโดยจะให้น้องๆนะครับเยาวชน คนเชียงดอยเฮา กำน้ำต้นนะครับ แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็มีดอกมะลิหนึ่งดวง ถ้าไผ่แต่งชุดเมืองนะครับ ชุดไทยหรือว่าจะเป็นไทยประยุกต์ไทยล้านนาเราจะ เอาดอกมะลิคือ คล้องมาลัยมะลิฮือนะครับ แล้วจะมีแมวมองนะครับ กรรมการจะ เชิญว่าไผ่แต่งตัว อนุรักษ์นะครับการแต่งกายแบบไทยๆบอกว่าจะเป็นไทยล้านนาไทยประยุกต์ไทยอย่างก็ได้นะครับ เราจะเชิญขึ้นรับรางวัล